สวัสดี สบายดี
<laughs> นี่ครับ น้องตุ๊กตาสาวลาวซำเหนือ Channel ยูทูบเบอร์ชื่อดังสองช่องเลยครับ มาเจอยูทูบเบอร์ชื่อดังทั้งสองช่องเลย เขาเอง
มีผักนอกแมกผักเพนพืม
เมียงแพนพืมเมียง
เออเฟนฟืม
เพน ผักเพนฟืม
ฮะ
อ่ะ
พอคือสิซัดสุดแล้วพอพักยังพอ
เดินทางมาถึง แขวงหัวพันแล้วครับ <coughs> ถึงก็เวลา ตอนนี้ก็ น่าจะ ก่อนนะครับดูเวลา <coughs> เราเดินทางมาถึง 6 โมง พอดีครับ นะครับ <coughs> เราเดินทางมาถึงหัวพัน มัน 6 โมงเย็นครับ <coughs> โอเคครับแล้วเจอกันที่ ตัวเมืองซำเหนือครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ ซำเหนือแล้ว ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันครับ เย็นวันนี้มาถึงซำเหนือในเวลา 18 นาฬิกาครับมืดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันครับ ครับวันนี้เราเดินทางมาถึงที่ซำเหนือ ตอนนี้เราก็ได้เช็คอินเข้าที่ ห้องพักเรียบร้อยครับ วันนี้เราพักอยู่ที่ เฮือนพักภูทอง เช็คอินเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้องพัก กันครับว่าห้องพักที่เราพักเป็นยังไงบ้าง ครับนี่ครับเราได้ห้อง หนึ่ง ด้านในก็มีเตียง ก็เป็นประมาณนี้เป็นห้อง พัดลม เอาแค่นอนได้ครับ นี่ครับ ห้องน้ำ ก็จะเป็น แบบนี้ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ครับมีน้ำ1ขวด ผ้าเช็ดตัวสบู่ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับห้องพัก เฮือนพักภูทอง ครับ ในราคา 60,000 กีบครับ ก็จะมีห้อง 80,000 กีบ ก็จะ ดีกว่านี้อาจจะเตียงใหญ่กว่านี้อาจจะเครื่องทำน้ำอุ่นดีกว่านี้นิดนึงประมาณนี้ ครับแต่เรา เอาแค่นอนได้ โอเคครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ซำเหนือแล้ว <coughs> ก็มาถึงที่บ้าน ยูทูบเบอร์ชื่อดังของซำเหนือครับ น้อง ตุ๊กตาสาวลาวซำเหนือ วันนี้ก็มาขอกินข้าวด้วย
สวัสดี สบายดี
<laughs> นี่ครับ น้องตุ๊กตาสาวลาวซำเหนือ Channel
เนว
<laughs> Channel สบายดี
เนว
<laughs> อันนี้พอวะ
แม่อันนี้คุณพ่อ
<laughs> โดยความ <coughs> อันนี้น้องซ้ายเนาะ
โอ้ยมาเที่ยว
อันนี้สองอันตัวย่อยสองล้อเที่ยวลาว
อ๋อ ตัวย้อยวะเนี่ย
แม่นแหละ
โอ้คือบอกคือ
คือบ่คือ
รอ รอเลยนี่ ตัวจริงรอ
สบายดี
โอ้ยสบายดี <laughs> โอ้ย ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
มาอยู่กับตุ๊กตาโดนแล้วดิ
สองช่องเลยครับ มาเจอยูทูบเบอร์ชื่อดังทั้งสองช่องเลย หนังไฟเหรอ
ไอ้มาได้ใส่ซะ ไอ้มาได้ใส่
หมายถึงว่าบ้า
แม่นแหละ
นอยู่
บ้านอยู่จังหวัดแดด
จังหวัดโคราชนครราชสีมา
อ๋อโดย
อ๋อ มาไกลเนาะ
โดย <laughs>
อ๋อไปกินข้าวกินข้าว
เอานึกว่ากลับเลยดิ
เฮ้ยมื้ออื่นที่จริงว่าสิไปมื้อนี้แต่ว่า
อ๋อ
มันยังบ่แล้วเวียกเทื่อก็เลยว่าสิไปกลับมื้ออื่นเนาะ
โอ้
โดย
โอ้ รอหนาหนุ่ม <laughs>
ได้กินข้าว
มาถึงแบบ ฟ้าวย่างขากเลยแบบไม่ได้พักเลยออกจากไอ้ คนสวรรค์
อ๋อ
ออกมาช่วง
มื้อนี้ออกมาแต่พ้นสวรรค์บ่
โดย ประมาณ 11 โมง
พี่รู้จัก
ขี่รถจักรมาวะ
โดยขี่รถจักรมา
โอ้
ที่รถจักรมาจาก เวียงจันทน์เรามาไอ้ ไซสมบูรณ์ ไซสมบูรณ์เรามาพ้นสวรรค์
คือกันเลย น้องก็มาแต่
อืม อืม
นครหลวงแล้วก็ไปเพชรบูรณ์แล้วก็
อืม
ไปพ้นสวรรค์แล้วก็มานี่
อืม
<laughs> แต่ว่ามาทางลองแจ้งก่อนมา
อ๋ออันนี้มาทางไอ้ ทางหยังก่อน เขาเอิ้นทางหยังออกทาง
ทางอันนั้นนาโทมท่าโทม
โดยไรแมน
น้องมาทางลองแจ้ง
อืม
ออกมาเมื่อใด
ออกมาหมายถึงว่า
ออกมาแต่เวียงจันทน์
ออกเวียงจันทน์วัน ที่13ตอนเช้า
อ๋อ
กับนอน ไอ้นั่นคืนหนึ่งเรามา นอน นอนทีละคืนน่ะ นั่นล่ะ
น้องออกเดินทางมาแต่ปีกายพุ่น
อืม
จะมาหอดปีใหม่แล้วเนาะ
ใครอยู่มีงบอันนี้งบหมดแล้วจะได้กลับแล้วดิ
แล้วคันนี้เขาจับ
ข้าวเหนียว
บ่มี
คือ
บ่มีกินเนาะ
ยังบ่ทันมีรายได้จากนี่ไง
อืม
ก็เลยเออ
ปริมาเขาดิ เที่ยวคันนี้เขาจับ
ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
ข้าวเหนียวข้าวเย็น
เขาเย็น
อืม กินนั่นเด้อก็ได้
ได้พักไว้ไหนจ้ะ
ผักอยู่ภูทอง
ผู้ทอง
พักอยู่บ้านพักบ่
แถวซอย
ซอยหลังโรงเรียนดิอันนี้ก็ได้ด้วยกับอันนี้
อิหยัง มีภูทองมีสายน้ำซำมีอย่างแถวแถวนั้นแหละ
อ๋อเขาเจ้าเนาะ
ช่วยดิ
ไอ้จ้อยมาบ่
ตัวเยอะนอนนี่วะ
แม่นแหละ
อืมดีดีดี
รู้จักกับตุกมาโดดแล้ว
อ๋อ
เป็นหมู่กัน
เลย ฝ่าวแบบโอ้มึง เกือบสิบ่ทันแล้ว
น้ำล้างมือ
เมื่อใดไอ้กลับซะ
ตอนแรกก็ว่าแพลนว่ามื้ออื่นแต่ว่าก็เบิ่งก่อนเพราะว่ามาแล้วถ้ากลับมื้อก็บ่ได้หยังเลย ก็ฟ้าวก็เลย
ไปเวียงไซเลย
หยัง
ข้ากลับมาหอดตี
ผมก็มาฮอดนี่
มาแล้วก็ได้ไปลิ้นเวียงไซก่อน
อืม
มันก็บ่หอดซำเหนือเนาะ
เวียงไซนี่ค่าสุดละซำเหนือ
นี่ล่ะ ก็สิถามตุ๊กตาว่าเออ เป็นจั่งใดหยังจั่งไหน
น่าไปแล้ว อืม
เราปรึกษาเจ้าถิ่นก่อน
นะกินข้าวนำกันมาสุดนะ
ครับ
อ๋ออ้าว
วันนี้ว่าคิดว่าจะกินอันข้าวเจ้านี่ก็เลยบอกดิ
มื้อนี้ อือฮึ
โอ้ยบ่มีอันนั่งกะ
อืม บ่มีอันเด็ดเจ้า
ครับ
ตักเอาพื้นนี่เข้าใจเอา
กินข้าว
ข้าว
ขออนุญาตชิม
ตักให้เพิ่นแม่ซะ
เหนียวอ่ะ
เด้อ
เพราะว่าข้าวเจ้าบ่ได้
ด้วย
ข้าวเหนียวบ่ได้อุ่น
เออ ข้าวเหนียวบ่ได้อุ่น
อ้าว โดยขอบใจเด้อ อ้าว
เอาแม่เอา
สุภาพ
ครับ
หน่อยๆก็ได้แล้วแม่
ตักให้น้อง
อันนี้ซุปผักเนาะ
เออตั้งแต่ตัว
ครับขอชิมซุปผัก
อีแม่คือว่ากินนั่นอีคือว่าบ่จากปานใด
น่ะ
อืม
แต่คือว่ากินข้าวปุ้นคือว่าบ่อยาก
เออ
อิ่มยังอิ่มอยู่
ยังอิ่ม
มี
กินข้าวปุ้นเฮากันยังเลยเนาะ
มีผักอย่างเนี้ย เขาเอิ้น
มีผักนอกแนกผักเพนพืม
อย่างเพื่อนพืมมีอย่าง
เออเฟนฟืม
เพน ผักเพนฟืม
ฮะ
อ่ะ
พอคือสิซัดสุดแล้วพอพักยังพอ
พอผักเลย
ผักเฟนฟืม
อีพอยากมา
พักเพนพืม
เออ
เออ
สองอย่างสองอย่างวะ
เฟนฟืมผักนอกแนก
มีอย่างอีกวะ
ผักเพนฟืมผักนอกแนกผักใบบัวบก อืม
อืม
ภาษาลาวเออภาษาไทย
ภาษาไทยใบบัวบก
เออ
อืม
แล้วภาษาลาว
สุกนอก
ผักนอก
มีสามอย่างสามผัก
แม่นมีหลายนะมีหลายผัก
อ๋อ
แต่ว่าภาษาเสียอธิบายเป็นภาษาไทยให้เข้าใจ
อืม ผักแฟนฟืมหยัง บ่รู้จัก
บ่รู้จัก
บ่เคยกินเลยอยู่ไทยมึงเพราะว่า
ลอง มาซำเหนือต้องลองสุผัก
กินรสชาติ ก็คือผักที่บ่เคยกินอ่ะแต่ผักนอกรู้จักเนาะ
ผักธรรมศาสตร์
อืม
เคยกินแต่ผักอย่างอื่นที่ว่ามาน่ะบ่รู้จัก
อืมบ่รู้จักมื้อหน้าจะพาไป
โดย
เก็บ
อืม ไป เราแล้วก็ไป อืม
อันนี้ควาย
ผักหญ้าควาย
เนี่ยควายกับมันเนี่ย
ว่าจะกินเนาะ
จัก
คอยก็กินเนาะ คอยกินเอินหญ้าคนกินเอินเนี่ยเอินผัก
เอา เอาไก่เอิ้นอยากควายว่ามันเนาะ
บ่ผักเพนพืมผักเพนพืมหญ้าหญ้าควายผักหญ้าควาย
บ่ หญ้าควายหางหญ้าควาย
ไอ้จ้อย กินข้าว ตัวกินแบบนี้พี่กินแบบนี้
ครับ
อร่อย
เออให้ก็แซ่บนะ
แซ่บ
วันนี้
แซ่บเนาะ
ครับ
บ่เป็นน้ำมันมาเลยนะ
คอยปิ้งคือแบบมันบ่มัน
วันนี้เป็นลาภปากได้กินข้าวฝีมือ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
โอ้ย
อืม
รู้สึกแบบ ดัง
ต่อสายแจ็คเข้ามากินหยัง
แมน ต่อลำโพง
มีเสียอัวพี่อ่ะนี่
ตัวจะบอก
อยู่ในข้าวเจ้าอ่ะเดี๋ยวจอยไม่ให้
จึงเจอได้แหม
เนี่ยนี่
จอยอย่าจอย
เดี๋ยวยันจ้อย เบื้องหน้าแล้วคือยันจ้อย
นี่ยักตุ้ย
มีแต่อีพอดอกอยากตุยเฮาล่ะอยากจ้อยเป็น
คน
เนาะ
อันนั้นเจียวปลาบ่ำ
คน
เจียวปลาบ้ำซำเหนือ
ปลา
เจียวปลาบ่ำซำเหนือ
ปลา ปลาบำเนี่ยบ่รู้จักต้องลอง
ของเอกลักษณ์ของซำเหนือเลยเจียวปลาบ้ำ
โดย
อืม
อืม
อันนี้ก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะ ของซำเหนือเสืออ้วเสืออ้วเปียซำเหนือ
บัว บัวนี่แซ่บดี
ว่าเปรี้ยวอ่ะ
อันนี้เสืออ้วหวานโอ้ธรรมดา
อ๋อ อืม อันนี้เพี้ย
ไม่ละ
เออเดี๋ยว
อ๋อ
ขี้งัว <laughs> ขี้อ่อนงัว
กินอยู่บ้าน อยู่บ้านก็กิน
ไม่เปิดน้ำเปล่าไปวะ
เออปะปานนั้นนะ หนังคุณล้วงขามไปปิด
ยุ่งของกอกเลย
ไอ้ตั้งใจมาหาตุ๊กตาเนี่ยว่าเลยฮู้จักไอ้เนี่ยอยู่นี่
บ่รู้จักบ่ได้เลย
ตั้งใจมาหาตุ๊กตาเลย
โดย
ยอด
มาไกลเนาะ
โดยตรง <laughs>
ไปยะแข่งอะไรอยู่เรา
ไป แบบ พันๆแบบนี่แหละ
เอาพันๆเลยก็ได้แบบนอกจากแข่ง
หลวงพระบางกับ ไชยบุรีแล้วก็เนี่ยสามแขวงเป็นห้า
เอาซ้ำ
ตอน รอบหลังนี่สาม
อ๋อ
รอบก่อนน่ะสอง
อืม
ตอนแรกว่า แผนว่าจะมาซำเหนือเราไป ขึ้นไปพงสาลีแต่ว่า
อืม
กลับช่วงตรุษจีนก่อน ก็เลยบ่ได้ไป เดี๋ยวมีโอกาสรอบหน้า
อืมย่ามันเค็มเกลือเนาะ
ไอ้ใส่รถอย่างมาซะ
เอารถอย่างมา
บ่
รถ
รถ
หมายถึงว่า
มอเตอร์ไซค์อหยัง
มอเตอร์ไซค์นี่สาวออกจากเวียงจันทน์
อ๋อเซามา
อ๋อ
โดย
เซาเมืองจันทน์มาฮอดพี่เลยได้เลยวะ
โดยเลยทัวร์
ทั่วประเทศ
นี่
อ๋อ
เขาบอก ไปได้หมด
ฮากะฮู้เลยเนาะว่าเซา
อืม
ฮู้โดนละ
บอกอันนี้ฮากะฮู้
<laughs>
<laughs> ว่าเซาอยู่เวียงกันละขี่ทั่วประเทศก็ได้
มัน คือมันมีเป็นบางร้าน บางร้านบ่ให้ไปบางร้านน่ะให้ไป
อืม
รถอย่างรถเวฟ
เวฟ เวฟวิบากไปได้
บ่เพจักบาทติ
แต่พวกปีนอ อันนี้คันใหม่เลยออกไม่ไหม้สดๆร้อนๆเลย
อ๋อ
คันนี้ออกมาเนี่ย
อืม
ป้ายทะเบียน ยังบ่ได้ยังบ่มี
โอ้บ่มี
มันมีป้าย
อืม คือเอกสารอย่างยุ่มเขาแต่ว่า ป้ายเขายังบ่ติดให้
อืม
แต่ป้ายเขายังบ่ทันได้ติดใส่รถ
อืม
ใบ
มาเลย
อันตัวเป็นหนวดนี่เหมือนเป็นแถม
ไอ้เกี้ยงนั่นมันอุ่นขึ้นสุด
บ่
อ้าวขอบคุณนะ
อืม
เคยกินบ่แม่ข้าวปุ้นนะ
หืม
อุ่นน้ำแกงกับปิ้นมา
นะครับก็มี คุณแม่ของตุ๊กตา แล้วก็คุณพ่อของตุ๊กตาสาวลาวซำเหนือครับ ก็มี
อืม
โต่ยโย้ยสองล้อเที่ยวลาว แม่นบ่
เคยเบิ่งดิ
เมือง บ่เมืองแค่ไหน
เบิ่งตอนมาตอนหักตายดิ
บ่เมืองโดนแล้ว
มา
เบิ่งโดนละ
โดย
ก่อนจะมาวะ
โดย
มาเดินเขาบ่จื้อครับ
บ่แม่นอีหลีนะหน้าตาแบบ
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องแบบนึงวะ
จื่อบ่ได้อีหลี โดย ในกล้องแบบนึงเลย แต่ว่าตัว
อยู่กองล้อ
ตัวจริง
จริงอ่ะ
อยู่กองล้อกันบ่
ตัวจริง
ไปกันให้
สงสัยอยู่ในกล่องหน้าบ้านเหรอสองคนเฮา
น่าจะเบ่งๆแน่เลย เห็นตัวจริงแห้งเบ่งกว่าเก่า
สงสัย สงสัยแม่นนั่นน่ะตัวเฮา
เออ
ไปยังละเดี๋ยวจอยแม่ซิดาอย่างวะ กินข้าวหลาย
แม่ทึกเจือน
อืม
ยัน
คอยจะเอาพวกมีไปเสิร์ฟ
ยัน ยันลุงจิตช่วย
มีคนถามไหมหนึ่งคนหนึ่งคันอ่ะ มันตัวปะ
ฮะ
หนึ่งคนหนึ่งคันอหย่าง สโลแกนเขา
บ่แม่น
บอบอ
ผู้ใดก็คือแบบดังใน TikTok อหย่างสักอย่างอ่ะ
แล้วตึงบอกค่ะ
ว่าไปแล้วมีคนถามอ่ะแม่นเจ้าบ่
โอ้ย อย่าเฮ็ดฉันแม่
อย่าให้ข้าวเหนียวนะข้าวเจ้าเด้
อย่าเฮ็ดสั่นแม่
อย่าเฮ็ดฉันแม่แม่ยันจ้อย
นึงแม่ที่หายก่อน
ไม่ใช่เนาะ
มาเฮินตุ๊กตาได้กินแต่ผัก
โอ้
นี่ผัก
บอกเอาขาวบอนั่นนั่งอีแม่จะหาย
นี่
ไม่กินจากถ้วย
น้ำอุ่นดู
คุณ
แม่กินถ้วย เยอะนึงอ่ะ
คอยเห็นกินอัน
เอาน้ำอุ่นดู น้ำอุ่นดู
ซุปผักอันนั้นนะ
น้ำอุ่นอ่ะ
ซุปผักกาดต้ม แล้วพัดมากินตำกับอีกกิ้งอีกผัดถั่วข้าวปุ้นเยอะ
อืม โอ้สมพอสัน โอเค
อีแม่กินถ้วยแม่นี่มัน
ครับ
เลยอิ่ม
มันเยอะถั่วเอ็มเนี่ย
ถ้วยเอ็มนี่
อืม
เรากลับมาเจอกันครับ
ตักซื้ออีกไหมเขา นะ
ตัก
โดย
กินอิ่มนะลุงเด้อ